สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ VIGOฟาร์ม นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาร่วมกิจกรรมใหม่เก็บผลผลิตแลกของรางวัลค่ะ ก็มีหลากหลาย choice ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเก็บอะไรก่อนนะคะ เฟื่องขอเลือกตัวนี้ก่อนค่ะเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็ด้วยความที่ปลูกไว้นะคะ ก็ตอนนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ เราก็จะเก็บตามจำนวนที่เขาตั้งไว้นะคะ อันนี้ตั้งไว้ 5 ผลนะคะ ก็เท่ากับว่าต้องเก็บประมาณ 2 ต้นนะคะ ก็เก็บ 2 ต้นแล้วเฟื่องก็ฟันโชเชะนะคะ เอาต้นที่แห้งออกนะคะ เพื่อความสวยงามของสวนเนาะ แล้วเราก็ลงต้นใหม่ปลูกต้นใหม่ไปด้วยเลยนะคะ เพื่อที่ว่ากว่าผลผลิตล็อตใหม่เขาจะออกเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ จัดระเบียบนิดนึงนะคะ ให้เข้าเหลี่ยมเข้ามุมสักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วเราก็มาเก็บของรางวัลค่ะ ก็ได้มาติดนึงนะคะ 100 คะแนน 100 แต้มนะคะ ตัวของผลผลิตเนี่ยนะคะ ก็เขาก็จะมีแต้มให้เราเก็บหรือว่าของรางวัลให้เราเก็บเนาะ ต่อไปนะคะก็คือ อันนี้นะคะก็จะเป็น วันเนี้ยเขากำหนดให้เรานะคะทั้งหมดนะคะ 6 ชิ้นนะคะ เราก็สามารถเก็บผลผลิตนะคะ เลือกก่อนเก็บนะคะ ก็ต้องกดก่อนนะคะ ว่าเราจะร่วมชิ้นนี้นะคะ เราถึงเก็บนะคะ แล้วเราก็เก็บผลผลิตตามระยะเวลาที่เขากำหนดด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะเฟล ก็จะไม่สามารถมาเก็บได้อีกนะคะ มีหลากหลายตัวเลือกนะคะ ให้เก็บระหว่างเนี้ยเราก็ไปผลิตตัวอื่นที่เขาต้องการให้เก็บก่อนนะคะ จะได้ปลดล็อกรางวัลได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ต้องการเก็บผลผลิตชิ้นนี้ก็สามารถลบออกได้นะคะ โดยกดไปที่ถังขยะนะคะ เขาก็จะลบออกให้แล้วก็จะมีช้อยใหม่ขึ้นมาให้เลือก แต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เรามาดูกันว่าของรางวัลล็อตนี้เป็นอะไรบ้างนะคะ ก็มีแต้มดนตรี มีเหรียญทองนะคะ แล้วก็พวกของตกแต่งต่างๆนะคะ ใครที่ต้องการชิ้นไหนก็เล็งเอาไว้ให้ดีนะคะ เฟื่องอยากได้เรือตัวนี้มากเลยนะคะ จะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ finish ของเขาก็คือไอ้เจ้าม้วนแผนที่นี่แหละค่ะ ก็ ใครที่อยากร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเก็บผลิตภัณฑ์ให้ได้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ